ท่านอาจารย์ครับ ข้าไม่มีเงินทองในการโฆษณาเฉกเช่นพวกเศรษฐีในเมืองใหญ่ ข้าควรยึดถือสิ่งใดเพื่อจะพาธุรกิจของข้าให้ไปได้ไกล มั่นคง งอกงาม และยืนหยัดได้ดุจรากไม้ใหญ่ที่ปักลึกลงดิน
อืม คำถามของเจ้าหนักแน่นดังหินผา มิใช่เพียงคิดแค่อยากรวยเร็วเหมือนคนทั่วไป แต่ใฝ่หาความยั่งยืน ฟังให้ดีนะ แท้จริงแล้วธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ หาได้วัดกันที่เสียงกลอง แต่วัดกันที่เสียงกระซิบ
เสียงกระซิบมันจะดังกว่าเสียงกลองไปได้อย่างไร
เสียงกระซิบจากปากหนึ่งไปสู่ปากหนึ่ง นี่แหละดังที่สุด
ปากต่อปากอย่างนั้นหรือครับท่านอาจารย์ แค่คำบอกเล่าจะมีพลังถึงเพียงนั้นเชียวหรือ จะไปเทียบได้อย่างไรกับการขึ้นป้ายใหญ่ๆกลางเมือง ให้คนเห็นเป็นหมื่นเป็นพัน
โฆษณาที่ดีที่สุดคือสิ่งที่พูดออกมาจากปากคนที่ไว้ใจ
ผู้คนเชื่อถือคำจากคนใกล้ตัวมากกว่าคำจากแผ่นป้ายที่ไม่รู้ว่าใครเขียนใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้ว การโฆษณาอาจจะดึงดูดสายตาได้ชั่วครู่ แต่ความไว้วางใจจะทำให้คนนั้นเชื่อถือ
และจะทำอย่างไรคนถึงจะยอมบอกต่อให้แก่เราล่ะครับ
หากเจ้าทำสินค้าที่ดีจริง บริการที่ซื่อตรงจริงใจ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูกใส่ใจ เมื่อเขาเห็นถึงคุณค่าของสิ่งที่เจ้ามอบให้ เขาจะมิเพียงกลับมาซื้อซ้ำ แต่จะแนะนำคนอื่นแทนเจ้าอีกด้วย พวกเขาจะกลายเป็นนักพูดประจำสำนักของเจ้า เป็นป้ายโฆษณาที่มีชีวิตที่ไร้ผลประโยชน์แอบแฝง นั่นแหละคือพลังที่โฆษณาใดๆมิอาจลอกเลียนแบบได้
พวกข้าจะจดจำไว้ครับ จะมอบแต่สิ่งดีๆ ที่ไม่ใช่เพียงการขายของ แต่เพื่อให้ผู้คนรักในสิ่งที่ข้ามอบให้ด้วยใจจริง
อืม ดีแล้ว